ทิจกรรมส่วนมนความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีลาวชื่อที่ิศเหลียงพนิช์จนห้าครั้งที่44วันที่2 3่สเดือนสอปี68แปบัดนี้เป็นวันที่ย4่สตรงกับวันที่2 3่เดือนสอปี68 ข้าพเจ้าพิธเหลียงพานิช์ขอเป่งวาจาสัายายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอจริยบูชาแด่อ,องค์พระคุณพิธิเทวราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ครูเป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเวทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาร่วมอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ขออนุกาพคุณพระศรีรัตนาไทยครูบาอาจารย์ พระเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาพระจิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอ,อันควรในการสวดสัตยายิมนต่อไปบทสวดขุมนเทวดาสมัญตาจัราวาเทสุอัตฐลาชันตุเทตวท่าธรรมังมูลิดาชัสสาสุนันตุสัพโมกัางปะเคกเมจลุเปกิริสัตปะจาลเทจันตลิเควิมาเนทิเฟลเชตจาขาเมตะลุนนะคาหะเคหะวัตถุไม่หิเคเต กุมาจายันตุเทวาชัลธันลวิสมยยะคันทปนาคาติถันตาต้นกิจายังอุนิวะราชลังสาธโบเมสุนันตุธรรมสวรรคโลกะโอะยามพันตาธรรมสวรรคโลกะโอะยามพันตาธรรมสวรรคโลกะโอะยามพัฒนตาบทสวดธรรมสการสิทธิคาถาละโมตสสะพระวัโตละโตสัมมาทุสสะละโมตสสะพระวัโตโตสัมมาทุสสะละโมตสสะพระวัโตโตสัมมาทุกัสสะบทสวดสัจจคิยาคาถา นัตติเมสันนังอัญญังพุทโธเมสันังวัลังเอเตนะสัจจาวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพะทานัตติเมสันนังอัญญสัมโมเมสันังวัลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพะทานัตติเมสันนังอัญญสังโฆเมสันังวัลังเอเตนะสัจจาวัจเจนะโสดทิเมโหตุสัพพะทาบทสวดมหาการุณิโกติอธิกถา มหาการุณิโกนาโทอัจายะสัพพะปานินางปุเรตวะพรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒเชนนะมาหตุสัพพูปัตถวามหาการุณิโกนาโทอิจฉยะสัพพะปานินางปุเรตวะพรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒเชนนะมาหตุสัพพูปัตถวามหาการุณิโกนาโทสุภายะสัพพะปานินางปุเรตวะพรมีสัพพา ปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมาหตสุสัพพูปัดเาวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสัมยังพระภาวะภาษาเกศวิหารตปีกะปีละวัตถุสมิงมหาวันเนมมหาตตาปุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัเพเหวะาอรหันเตหิ ทัศหิจารโอตาทุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติปวันตังปลตายะพิขุสังขันจะอัตโกจตุนนางบุตถากาสการเวานังเทวานังเอตตโตหิปยังโคพะควะสเกสุวิหัตปีกปีละวัตถุสมิงมหันเนมหัตตาพิขุสังเคนะสัจทิงปัญจมัตเตหิพิขุสัตเตหิสัพเพเหว่ละหันเติทัศหิจารโอตาทุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติปวันตังปลตายะ ปิก ah ูสันต์กันจะอนุนาภิยมปิเตยนะปะวาเตปะสังปะเยียามะอุปปสังกิตวาพระวัตโตสมิตเกปจเจกัหัตถะปะสยามาติอัตโภตตาเทวตาสยทัปิมาวะพระวาปุริโสสมัชจิตังวาภาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาภาหังสมิเชียยะเอวะเมวะสุทธาวาเทสุอันตริตาพระวัตโตปริโตวาตุระหังสุอัตโขตตาเทวตาปะวันตังอภิเถตวาเอกมันตังอังมังเทโส ทิตาโคเอกาเทวตาภวตโตสันติเกอีมังคาทังปาษีมหาสมโยปวานตัสพิกเทวกายาสมคตาอาคคตาตัมหาอีมังธมมสมยางตัินายวะอปาราชิตาสังคันติอัตโกอปาราเทวตาภวตโตสันติเกอีมังคาทังภาษีตัสสราพิกโบธรรมาสร้างสูจิตตังอัตโนอุชุตักังสูสารธิวาเนตนิคคเหตวาอินทนิคะสันติปันทิตาติ อัตโขอัปปนาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังค่าทังอภาสิเฉตวาทชีลังเฉตวาวะปรีสังอินทเีลังโอจามเนชาแต่จารันโตสุทาวิมลาจะกูปตาสุนันตาสูสุนาคาติอัตโกอัปปนาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังค่าทังอภาสิเอกเกจิพุทธังชรณาตาเสตเตนะครับตุมิ้งอปายะูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายา ริปูเลสันติติอตโกภะกวาพิกุอามันเตสิยเยปุเยนะพิกาเวทัสสุโลตารูสุเทวตาสันนิปปติตาโพนติอธาถรากาตานังสัตนายะพิกุสังเงินจเยปิเตพิกาเวอเทสุงอตีตมัททานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปนามายวะเทวตาสันนิปปติตาอเฮสุงเซยท้าปิมายะหังเอตระยิ เยปิเตภิโขเวพวิสันติอนาขมัตตานังอรหันโตสมาสัมพุทาเตสัมปีพระวันตานังเอตัปปมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาพวิสันติเสยยธาปิมายหังเอตัลหิอาจิกิสตามีภิกขเวเทวกายานังนามานีกิตยิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานีทยิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกัง วนาถิกโลถาคาลิสามีติเอวันทันเตติโคเตภิกูภะวัตโตปจัจใจโสสุขภาวะเอตัธโวจะสีโลกรรมนุจักขามิยัตถะภุม,มาิาตาทะิตาเยาเตาสิริขัปลังปิจิตตา,าสมาหิตาปูทูสีห่าวาสารีนาโลมะหังซาพิสัมพุโตโอทาธรรมนณะซาพุทธาวิปะสัญน,นามนาวิลา โยปัญจเตจัตตววัเนกปิละวัตถเวตโตอามันติยิสัทถาสาวกเกสสนิลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอาตัปะมรคคุลุงสุตวาพุทธะสสนังเตสัมปะปูโลหุยานังอมนุสานาทัสนังอเพเกสัรมะทัดคุงสหัสังอัถาสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานาบรทัดทุงอเปเกดันตามทัดคุง ทิสาสัพพาผุญาหุงตัญจาสัพพังอภิญญาญาภาวะขิตตวานาจักภูพาจตโตอัมันตยิสัตธะสาวเกสักเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกะโวเยโหขังจิตตยิสามีขิไรอันรูุ้รุสโสสตายข้าปุมาลาปิละวัตถวะอิติมันโตชุติมันโตวันโนวันโตยะสัตยินโนโมทมานาอภิกรรมุงที่กุณังสำนึกติงวะนะ ชาสหัสาเทวะวะทัฒยาค้นานาตะว,วันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันน้อวัตโตยาสสิโนโบทมานาพิการมุงพิจุนังสังติงวัน,นัง สาธตาคีลาติสัสสาย no ักขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนวันโตยัสสสิโนโมตมานาพิกะบงพิกุลังสมิจริงวันนั้นอิจเจเตโซลาสหัสสะยักขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมธมานาพิกกบงพิกุนังสมิจริวนนเวสามิตาปัญจสัตยักขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมธมานาพิกกบงพิกุนังสมิจริวนนักุมพิโลราชาหิโก เวรุลัสานิเวสนังเวยโยนาง,านางสตาสหัสกางยาคานางปุริยโยสติคุมพิโลราชาไโกโซโปะคาสมิติงว่านางปุริมัญชาดทิสังราชาจรัตโภปัสสติคันทับพ,พานางทิปฏิมหาราชายัสสิโตอุปต้าปีตาสาวาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัโตยัสสิโตโลธามานาพิกกามุงภิกุนังสมิติงว่านัทัดกินัญชาทิสังราชาวิโรทปะปัสสติคุมพันธนังทิปติมหาราชายัสสิโตอุปตาปีตสาสาวาโวอินทนามามหภาภรา อิทธ <an> ิมันโตชุติมันโตวันนวนโตจะสตสิโนโมธรรมานาภิกมุงีิกุนางสาวพิตริวานังปัญชิมันจาริสังราชาสตระรุวิลุมปะโคปัสสตินาคานังทิปติมหาราชายัสัตสโสภุกท่าปิสาสาพาโวอินทนามามาภะาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวนโตจะสตสิโนโมธรรมานาภิกมุงีิกุนางสาวพิตริวานัง อุตตะลันจัติสังราชาอาคูเวโรตับปะภาษาสติยคานางทิปติมา,า,ากษัตริย์ยศิโรอุตตาปิตสาพระโวอินทนามามาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนัวนัวนโตยศส,สิโนโมโธธามนาภิกกม,มุงภิกุนังสมิติวนาปุริมาทิสังราชลัดโคทากิเนเมวิรูปโกปันจิมเมนาวิรูป,ปรโคลกูเวโรอุตตะลังทิสังจัตตารเต,ตมหาราชาสุวันตาจัตุโรทิสาทับทันละมานาบังเกสุวัตติวัตเวเตสังมายาวินโนทิสาอาคูวันจาริกาสภามายักษเคนทุเกเทนทุ เจ้าวิภูวิโทโสสาหะจันธนุกามเสโทจ้ากินนมันธุนิมันธุจัปะระโตโอปมันโทจเจวสุโตจัมาัตรีจิเตเนโนจัคันทัปโณนโปลาชาสโนสะโภอทูปัญจัสภูเจวะติมพัสรุสุริยวะชะสาเอเตจันเตจัลราชโนคันทภาสาหราชุพี โมทมานาทิการมุงทิกุนามสวิติงวนังอัฏฐคูนาสานาทาเวสาราสหาตัชกากรรมพราสะตลาอาคูปายคาสหายาพิยามุนาราลัสาจาอาคูนาคายสัสโนโอเอลาวันโนมหานาโธโสปคัสสมิติงวนังเยนาคาลาเชสหะานหาันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธิจกักรคูเวหายาคาเปรศวนาสามัตถปัตาจินดาราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตาอภยัน สาชานะครราชานามาสีสุป,ปันนาโตเคมัมากสีพุโทโธสันาชีวะจาหิอุปสันตาราคาสุป,ปันนาวารนามังกรสุบุตทาง คิตตาวัตหัสเซนะอสุทังมัุลาสิตาพาตโลวัตเสเตอิติมันโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุลาฐานเวสซาวิปจิตติสุจิตติจะมหาโลโทนมุรีชาจะตันจาศพลิงอุตานังสัพเพเวโลนมาภกาสัญญาณนังอิตตวาผลิงเซนนางลาภูพันธามุปาธรรมุงธรรมโยธานิพัฒพันเตภิกุลังสัพพิติงวานัง อาคูจะเทวะปัทวีจะเตโชวาโยสัทธาคมงวัลุณนาวาัลุณนาเทวาโยโสจะยัสมาสหาเมตาการุณาญาจิกาอาคูเทวาจะสัตินโนสเสเตระทะกายาสัพเพนานัตะวันนินโนอินทิปันโตชุติมันตโตวันนวันโตยัสัตินโนโทธมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติววนาเวทุจะเทวาสาลิจะอาสมาจะทุเวสมะจันตสูปะนิสาเทวาจันตุรมาคูปุลากิตาจัน สุริยันสุป,ปะนิสาเทวาสุรยิยค์มาถูปุรคิตานะครับตานี้ปุรคิตาวาอาถูปันทวาหมาราคาปสูนังวัฒนาเซโทสปะโกปุรินรเตโทวเตเตสัตตากาจยาสเพนานาตัตตะวนันนิโนอิติม,มันโตจุติม,มันโตวันโนวันโตเยสคิโนโบธมานาบิกามุงบิกุณังสัมปิติงวนันอาทะคูสัพูเทวาเชลามันคิสิคาริวะอภิตะกะจารุชาจา,าอุมาบุพะนิคาสิโนโ วารุณาสหาธรรมะจตอุจจตาจาอเนชกาสูเลยญาลุจิลาอาคูอาคูวนโวนโวโนสินโนท,ทเทสเตทาัศกายาสัพเทนานัตวันนินโนอ,อิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะคันติโนโวตรรมานาภิกขะม,มุงภิกขุลังสมิติงวนัง สมาณานามหาสมมานามนุสามนุสสุตมารคิทาปฏิสาอาคูอาคูปโดโนสิกาอาทะคูอตโยเทวายเจจารุยิตตวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสนิโนสเสเตตัธากายาสัพเพนานัตตะวันน e ิโนอิติม to ันโตชุติม ok ันโตวันโมันโตยัสสิโนโนธรรมนามิการุงพิกุลังสมิธิงวะนะสุกัสตุลนาอรุณาอาคูเวสนาสหะ โอทาวตายขาปโมคาอาคูเทววิจขนาสัทธามัตตาหาลักชาวิสกาญสัสสีโนทันตังอาคาปุจโนโยติสาปปิวาสติสเทเตัถังกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสีโนโมทมานาปิกขะบุงปิกุณังสมิติงวันังเคมิตาสุิตายามากัจจกาเจยัสสิโนกามิตกาลามาเสธาโชตินามาอาสวานิมานติ โลอาคูอธากูนิมมานิตาเตเตสัทกายาสัพเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยะทันติโนบุตมานาภิกะบุงพิกุลังสมาติจิงวานังสันเซเตนิสานิกายาสัพเพนานัตตะวันิโนนามันวะเยนะอาชันคุงเยจันเทภาษิสาสาหะ ปาวุฒาชาติมังคีลังโอตัดินะมนาสวังสเคโมตัตระ,ทะหังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาประมะโตจะปภูตตาอิทิมโตสหะสนังกุมาโลติโซจ่าโสปะคาสม,มิติงวานังสหัสพัมมโลกาดังมามหาพัมมาทิฏิปฏิอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมกายโยยสัสติโซเศษทาิสระอาคูปเจวะสหวัตติโนเทสันจามัตโตอาคาหาริโตบริวาริโต เจจจสัพเพพิกันเตสินเทเทเวสัพพมเเมาลเสนาพิกามีปัญจกันหัสสะมันทียังเอธาคันทัตถาพันทัตถาลาเคนาพันทะโวสมันตาวาระวาเรถะมาโวมุจจิถะกชินังอิตติตถามหาเสนโนกันหาเสนัางอเปสยีปานินาตัตตระมาจจาสารังกัตะวันนะเพระวังยะถาปาวุสสโกเมโกธนยันโตสาวิชุโก ตถาโสปัจจุธาวติสังกุโทอาศัยยังวเสตัญจาัพังพิญญาแยาวะกิตวันนาจักุมตตูมมตโตอมันตยสทธาสาวกเกศศาสนาละเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานานถาพิกโวเตจอาจัปปะมะกะลุงสุตวะพุทธ,ธาสาศาสนาวสีสตาเจหาปะกามุงเนสังโลมันปีอิชยุงสเพวิชิตตาสังฆามาปยาติตายาสสิโนโ โมทันติสหพุตธิสาวากาเตชนีสุนาติบทสวดจุลชยปลกรณนโมเมพุตเตเชนะรันตนตยะธรรมิกาเตชะ่ปสิทธิปสิทธิเทวลารยะปราเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินธาจะจตุโลกะคัมภีรักกาสุบุกทาภูตุงคันคาสพพามาชยยะปสิทธิปวันตุเตชยชยะชยยะทระนี้ทระน,น,นีอุตติอุตตีนาทนนีิอนนนุต ชัยยะชัยยะคัคนคัละตนนิสัยนิไรใสเสนาเมรุราชฉลนชีชัยยะชัยยะคัมพีละโสพีนาเค็นทนาคีปีศาจปูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยะสิงคีสุธาธานามุกชาชัยยะชัยยะวรุณนาโมคาสาตาชัยยะชัยยะจัมปาธินาคะดกูรัันโถชัยยะชัยยะคัดคนนัดถูตรง สุกับผู้ชงสีหาพยักทีปาชยะชยะวารุณนามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีบุนาสุตันีนรดีชยะชยะสุขะสุขาชีวีชยะชยธะรณีตะเลตถทาจุชัยยะชยยยะธารณีสาตินสทธาชยะชัยะมังคลารัญญาปวัคเคชยะชยะวารุณนายักเเคชัยยะชัยยะรักเสสุรภูตเตชา ชัยยชัยพัมเมนทัคนาชยชยราสาทิราสาชัยชัยยชยยะปัตตวิงสัพพังชยชยอรันตาปเจกษาวังชยชยะมเหสุโรพโลอลินเทวาชยชยพัมมาสุรัตโขชยชัยนาคูวิโลภโกวิลุปโคจันทิมาลวีอินโทจเวตาโตโยจกุมาโลวาลุนโนปิชาอคิวายโยจะปาพุนโขกุมาโลธัตระรัตโข อัฏฐารสะมหาเทวาสิตาปสาะอัทยโยสิริโนสาวกกาสภาชยะราโมภวันตุเตชยะชยธรรมโมจะทัาสปาโลจะชยกัางเอเตนะชยเตชยนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชยนาโสธีภวันตุเข้าชยมังคลังชยโยปีพุทธสาสิริมาโตอัญยามาลังจ่าจะปาปินมาโตปัลลาชยโยอุดโคสยามโพธิมาเลปโมทิตาชยัสัทธาพัมมะคณามเหสีโด ชโยปีพุทธาสิริมโตอายางมาลัญจ่าชปปิมโตปราชโยอุดโคสยามโพธิมนเลยปโมทิตาชยสศัทธาพัมมะคนามเหสินโนชโยปีพุทธศาสริมโตอายางมาลัญจ่าชปปิมโตปราชโยอุดโคสยามโพธิมนเลยปโมทิตาชยสศัทธาพัมมะคนามเหสินโนชโยปีพุทธศาสริมโตอายางมาลัญจ่า จะปาปิมโตปราชโยอุดโสยัมโบทิมะเลปโมทิตาชยัสธาสุวังคณามหิสิโนชโยปีพุทธศาสิมโตอายังมากนจะปปาปิมโตปราชโยอุดโสยัมโพทิมะเลปโมทิตาชยาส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 ัสธาพัมคณามหิสิโน ชโยปีพุทธศาสิริมโตอายางมาลัญจาจัปปาปีมโตปัลาชโยอุดโคสยามโพธิมาเลปโมทิตาชย,ยสาัสัทธาพัมมนะนาเมเสิโนชย,ยนันตัวโพธิยามูเลสก,การนางนันทะวัฒโนเอวันตะวังวิชยโยโหหิตชย,ยสุชย,ยมังคะเลอปปาราชิตาสังบาลังเกสีเซวะปิโปคะเลอพิเสเกสัพพุทธานังอัคปโตปโมกติสุนักขัดตางสุบังคลังสุขุทาตางสุขุทิตา,าง สุนะโนสมหุตโตจะสุที่ยังความมะจาที่สุปัทคินังกยกรรมังวรจกรรมังปัทคินังปักคินังมโนกรรม,มังปทักคินีปทักคินาปักคินากัตตวานะรพันตันเถปัทคิเนเตอัทรัตนาสุกิตาวิโรหะพุทธศาสนาอัลโลกาสุกิตาหุนเถสหัสัพเพยาภิสุนันตุโพนโตเตเทวะอัสมิงถาเนอธิคาตา ทีขายุกาตตาโหนตุสุวิตาโหนตุสัพพะทาละกันตุสัพพัสตานังละกันตุชินนัสสนังยาการทีปัตนาเตสังสัพพะภูเรนตุมโนมโนละกายุตตะกาเลปวสันตุวัสสังวัสสาเวลากาโลโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุสัพพะทากายาสุขังกิตติสุขังอรันตุยะถาอะหัง โสวดธรรมนิยามมาสุตังเอวันเมสุตังเอกังสมยังพังวาสารวัติยังวิหารติเชตตวณเนอนาคาบินตาธิกาสสะอราเมตตะละปะภาวาพิกูอมันเตสีพิกูพระโวติพระพันเตติพิเตพิกูพระกัวโตปัจจัยโซซุงพระกวาเอตัโรจะอุปาัฏฐาวาพิกเวตตะคตานังอนุปปัฏฐาวาสะกัตตานังทิตตวะสาธาตุ ธรรมทิตตธรรมนิยามตาสเพสังฆาริจจติตังตถาคตโอภิสัมพุทธติภิสัมพุทธเมตติภิสัมพุทธมิตตวะภิสัมพุทธเมตตวะอจิกติเทเสติปันธิเตติปัตถเปติวิวรติวิชาชติอุตันนิกโลติสเพสังฆาริจจติอุปปทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทฏาวตถาคตานังทิตาวัตตาตุธรรมทิฏตาธรรมนิยามตาสเพสังฆาราทุขา ตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสัมพุทธเมตติอภิสัมพุทธมิตรวาอภิสัมพุทธเมตตวาอจิกติเทเสติปันธิเปติปัตถเปติวิวรติวิชารติอุตตานิกโลติสัพเพสังคาราทุกขาอุ Ο ปปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตางทิตาวาทาตุธรรมะิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมานัตตาติตัง ตถาคตโตพิสัมพุทธติพิสัมพุทธเมติพุทธมิตตวะพิสัมพุทธเมตวะอจิกติเทเสติปันทิเปติปัตถเปติวิวัรติวิปัสสติโลติธรรมสัพเพธธรรมานุตาติอิทัมโมโจอภควาอัตตานวนาเตภิกขุภควะโตภัสสิตังอภินันตุติบทสวดคาเทกะรัตนคาษาแปล อติตนา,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 านาควาคเมยะนปัตทิการเคอนาคตังบุคคลไม่ควรยึดตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอะไรและสิพวงถึงสิ่งที่มามาไม่มาถึงญาติตีตําหิตนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตล่าไปแล้วสิ่งนี้นคนยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังวิทธามนลุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่าแจ่มแจ้งมังอนแงนคอนแคลนขอาพวกปูนอาการเช่นนั้นไวอับเชวะกิจจะมาก,กับตั้งโกชัตมรันางเวสุความเพียรเปกิจท,ที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นาะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนนะมุตจนาความเ,เพียรต่อมัตุราชซึ่งมีเสนามากยอ้อนวิธีสำหรับเราเอวังวิหาริบาตปิงอโหระตะ มัตตันทิตังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีพ่อมีสมบักล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็ดคันทั้งวันคืนว่าเป็นผู้มีความเป็นผู้อยู่แม้เพียงรายตีเดียวออกว็น่าชมอทสวดธรรมสังคเวทปัจจัปญจะเวคณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือจิตใจร่างกายและรูปธรรมน ates, direct, ามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกข์แสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากมันเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมนานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ควรถือว่าเป็นของเราทุกวางชีวิตตังชีวิตของเราไม่ยั่งยืนทุกวางมรณะความตายเรายังยืนว สังมายามริตังอันความตายเป็นแท้วรนังปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายที่สุดรอบชีวิตตังเมอริยะตังชีวิตของเราเป็นวเทียงวรนังเมมริยะตังความตายของเราเป็นเทียงวัตตะควรที่สังเวสอายังกะโยอริลังร่างกายมีตังอยู่นานอเปตวาิญญาโนคันปัจจาญาชุดโครเทาจริแล้วอธิเสตสติจักรนทับปัตวีงซึ่งแผ่นดิน กาลิงค้าังอิวะปะดุษดังต้นไม้และต้นฟืนนี้รัดท้งแถบโยชนมิไ,ได้อริจายวาจสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออุปาทวะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมเสือ่อมไปเป็นธรรมดาอุปาทิตตวานิรุตปันติกันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโคความเข้าสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสูงอย่างยิ่งสัพเพสัตตารัลินติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเราจะตายอยู่ว่าลิงสุจะมฤตเลที่ตายแล้วเราจะตาย แต่เทวะหังมาริสามิเราจะกกำลังจะตายอยู่เหมือนกันนัตถิมีอิสาังขยโยความสงสัยในความตายก็ยไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยังกินจิยังกินจิกระทุลังกามังสัเพเทหิราเติกาตังบุญญานาังอนุโมทันตุสุนันโตพนโตเยเทเวาอัสมิงทันเนอ,อธิะตาทิขายุกา ทาหุนตุส <te> ut ุก ut ิตาหุนตุทุกข้ามุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกข้ามุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกข้ามุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกข้ามุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกข้ามุจจันตุสัพเพอจริยาปัญญาสุขิตาหุนตุทุกข้ามุจจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาหุนตุทุกข้ามุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกข้ามุจจันตุสัพเพสามตินางอมิชันตุ อมิชันตุโวโบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตผันธิมายะอิติปะกวานโมโพธิสัตโตผันธิมายะอิติปะกวานโมโพธิสัตโตผันธิมายะอิติปะกวาปติทานคถายาเทวาตาสันติวิหารวาสินีทุเลตะเลโพธิตะเลตะยิงตะยิงตา,งตาธรรมานาเนนะพระวันตุภูชิตาโสทิงกะโลนเจตหา,าวิหารามันทะเล เคลาจมัชชาวนา,าจารพิโวสาลามิกาทาน,นาปฏิปฏิอุป,ปาสกาคามาจะเทซานิคามาจะอิสลาสัปานภูตาสุก,กิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทาสัมภวะสังเสท่าชาตาอัทโวปาสาสิกานิยานิกัางธรรมวัลังปฏิทาจะเตสัพเพปิทุกสะกะโลนตุสังขยังทาตุจีลังสตังธรรมโธรรมะ คาลาอุจะอุปัชาสังโฆโหตุสมคโควะอัตยาจะิตายะจะอัมเหหิรักตสมมุสัรมโมสัพเทปีธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเบยมะธรรมปริยัเวทิเตประสันนาปะสันนาโหตุสัพเทปีปานิโนพุธธศาสนสัมมาทานังประเวสันโตกาเลเทโวปวัสตุวุทิ ภาวยะสัตตานังสมิธทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอาจชาัจจังทิจังรักขันตุบุตรตังเอวันธรรม,มโนราชาโนประชังรักขันตุสัพพะทา,าบทสวดอุชโชชคาถา,ท,าทุกขปิตาเดลิทุกขพยาปิตาเดลิพยาโสกปิตาเดลิโสกาหุนถูสัพเพปานิโนโอเอตตา วตาจะอเมีสัพพตังพลัสัพพตังสัพเพเทวามนุสทันตุสัพพสัพสิกสิทธิยาทานังฆะทันตุสัพพะสัพทายะสีลังและทันตุสัพพะทาภาวนาพิรตาหุตุขจันตุเทวะตาคตาสุบังคนกัตถาหุนตุสัพพังสุบังกัลังและทันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุน โสดทีห่หนตูนิลันตรังหตูสัพพังสุบังคังังและกันตูสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโ,โ link, สดทีห่หนตูนิลันตรังหตูสัพพังสุบังคังังและกันตูสัพพเทวตาสัพพสังขารุภาเวนะโสดที่หนตูนิลันตรังสัพเพพุทธาสัพพะรัปตาปัญจกนัจจายามพลังหลักเทติเทนะขัง <spreading> ป <exaggerated> ัญจมิสัพปโสสัพเพพุตตาลัปตาปัญจกนัจจายังพลังหลักเทติเทนะขังพันจมิสัพปโสสัพเพพุตตาลัปตาปัญจกนัจจายังพลังหลักเทติโส สัพเพพุทธาภระปัตาปิจิกนัจจะยังพลังหลดเทียนรักของพันธมิสัพปโสสัพเพผุทธาภระปัตาปิจกนัจจะยังพลังหลเทีรักของพนธมิสัพปโสสัพเพพุทธาภระปัตาปิจกนัจจะยังพลังหลดเทีนนักของพันธมิสัพปโสสัพเพผุทธาภระปัตาปิจกนัจจะยังพลังหดะทนรักของพันธมิสัพปโสสัพเพพุทาภระปัตาปิจกนัจจะยังพลังหลดทีนัของพันธมิสัพปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญบุศสที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าทั้งอุทิศวารท่านบุญสรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริจพระลหราชินาพระองคราชชนีพันปีหลวงผู้แต,สตนน่ส่สวรรค์ข้ไลตขอทน่สงฆ์แห่งบุญบุญสนนี้จงสำเป็นสรรพสิ่งคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่า,าปลอดภัยจากทุกโศกโลกภัยอันตรายทั้งปวงให้ข้าพเจ้ามีหลังแด่สุจริตเป็นสมาชิกอันชอบธรรมไม่มีคำว่า ปดอยากยากจนขอยาได้มีแกาพระเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีตลอดกาลอีกทั้งขอเทพประดาทั้งหลายคู่ได้ร่วมมุนโดนาการสาธุการในบุญนี้โปรดประสิทธิประาประทานพรอนุภาพแห่งมงคลไปสู่ปิจายอดเศรษฐีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้งวัตถุมงคลที่สามสิงขางขึ้นมาให้เพี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพปิตานุภาพนวยผลจริมงคลแก่คู่เข้าฟองสูประการเถิด